ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องเป็นจังไดน้อพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวบุญออกพรรษากันพี่น้องม่วนซืนบ่พี่น้องนะครับเนาะทั้งม่วนทั้งได้บุญพี่น้องทั้งได้กลับบ้าน มาหาพี่หาน้อง เนาะพี่น้องเนาะมาพบหมู่พบพวก นะครับแต่ละปีประเพณีอีสานบ้านเฮา นะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่สงกรานต์ เทศกาลต่างๆที่ประเพณีไทยสืบทอดมาพี่น้องนะครับเนาะพี่น้องก็คงสิยินดีปรีดาได้เห็นกันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องนะครับเนาะเอาเสร็จสรรพภารกิจทางบ้าน เรียบร้อย เนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องมีเวลาว่างก็เข้ามาทางช่องพ่อใจดี Channel เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งแนวทางดีๆเด็ดๆเอาค่ารถเอาค่าอาหารเอาค่าเมื่อยเอาค่าน้ำมันรถทุกสิ่งทุกอย่างกลับบ้านกลับซองเฮาพี่น้องนะครับเนาะขากลับต้องมีติดไม้ติดมือพี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางดีๆเด็ดๆทางช่องพ่อใจดี Channel เด้อให้พี่น้องเขาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เอา ลาวพัฒนากับเจ๊อ้อยไปพี่น้องนะครับมื้อนี้ที่เด็ดแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องครับ ไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยกันเลยพี่น้องสำหรับแนวทางเจ๊อ้อยที่ ทุกคนขอมาเนาะแนวทางเพื่อนมั่นใจพี่น้องที่เด็ด สุดๆพี่น้องบนล่างกับ เฮ็ดมาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วพี่น้องนะครับ ของเจ๊อ้อยบ่เข้าบนกับเข้าล่างพี่น้อง พี่น้อง FC คง จำกันได้จำกันดีเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเป็น FC เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหลายๆให้กำลังใจเราได้พี่น้องได้ เอาพี่น้องครับไปเบิ่งไปใส่วันที่กันเลยพี่น้องนะครับวันที่18วันที่18นะครับ วันที่18ตุลาคมนะครับวันที่18ตุลาคมนะครับ25นะครับ67นะครับ2567ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา กับเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ กับเจ๊อ้อยนะครับผม ครับกับเจ๊อ้อยนะครับเนาะวิ่งบนล่างพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันวิ่งบนล่างแล้วให้ตัวใด วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างของเจ๊อ้อยคือ พี่น้อง วิ่งบนล่างเจ๊อ้อยก็4กับ5เนาะ เอา4กับ5ตัวเดียวกับปู่สอนเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องสูตรไผสูตรมั่นพี่น้อง แต่ว่าจับคู่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ นะครับบ่เบิ่งการจับคู่พี่น้องนะครับ จับคู่เพิ่นให้ตัวใดเด็ดตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเด็ดตัวไหนจับคู่เด็ดตัวไหนพี่น้องนะครับแนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์บ่คือกันพี่น้องแต่ว่าแนวทางเพิ่นสิจับให้แบบใดเฮาก็บ่ฮู้จับคู่ฟันธงเนาะ พี่น้องมาเบิ่งเจ๊อ้อย18 ตุลาฟันธงอะไรจับอะไรพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ จับคู่4 3 4 7 4 8 4 9นะครับ จับคู่ของ เจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเจ๊อ้อยจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้แล้วเนาะ นะครับ เจ๊อ้อยจับคู่เสร็จสับเรียบร้อยให้แล้วพี่น้องนะครับเนาะ สูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันมาตรงกัน ก็จำเป็นแหละพี่น้องนะครับตรงกันก็แห้งดี เลขก็แห้งสีเคียงแห้งสีคมพี่น้อง ถ้าแนวทางมาตรงกันแสดงว่ามั่นใจ ถ้าบนฟันตัวใดคือมั่นใจตัวนั้นนะพี่น้องเอาเด็ดเด็ดเซ็ตเซ็ตอัดหนักหนักอัดแน่นแน่น ให้มันดังคือบังคุนี่ต้มรถพี่น้องให้มันดังคักรถ คือยังบังไฟพญานาคพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องมาเบิ่งการจับคู่ชุดที่สอง ชุดที่สองของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ5 2 5 6 5 7 5 9นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อนะครับ แนวทางเล่านะครับ นี่แนวทางเล่าพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้บ่มีผู้ใดสามารถที่สิรู้ได้ว่ามาหรือบ่มาอันนี้เป็นแค่สูตรแค่คำนวณพี่น้องนะครับ ไม่มีใครทราบได้รู้ได้ว่ามาแน่นอนถูกแน่นอนพี่น้องอันนี้เป็นแค่คำนวณมักกะขัด มักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้อง มาเบิงหมายเลข ผู้โชคดี นะครับ1 5 4 3 7 6 0 9 7 4นะครับนี่คือหมายเลขผู้โชคดีนะครับกสิกรไทยนะครับ กสิกรไทยสิลงให้ทุกคลิปเด้อ พี่น้องสิมีน้ำใจซอยพ่อใจดีให้ยืนอยู่น้ำกันได้ ไปทุกมือทุกเว้นไปทุกมือทุกคลิปนะครับในเมื่อพ่อใจดีลงคลิปแล้วก็สิได้เห็น หมายเลขผู้โชคดี นะครับผม นะครับให้พี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อให้กำลังใจเล่าพี่น้องแนวทางเล่ากับบ่ธรรมดาคือกันนะครับเนาะเดี๋ยวฟันธงโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อใจดีจัดให้มื้อนี้แน่นอนรอเบิ่งพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ